สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีแต่เช้าๆของวันเสาร์พี่น้องมันคือบ่ใหญ่ จ่งไว้กับบ่ใหญ่ค่ะพี่น้องจ้า เอาก้อนเนาะค่ะพี่น้องเอาก้อนจังใดก็ได้ บ่มีใหญ่หรอกค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ได้สองดอกเตะมันค่ะพี่น้องเตะกันเลยเอามา ใส่น้ำกันค่ะพี่น้อง สวัสดี และขอบคุณหลายๆเนาะค่ะพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะที่ตอบคอมเมนต์ช้าเนาะค่ะเนาะ แต่ช่วงนี้ก็บ่ค่อย บ่ค่อยจะมีเวลาปานใดเนาะค่ะเนาะ หาเก็บเห็ดแล้วก็ไปเยี่ยมปู่ไปเยี่ยมปู่แล้วก็ไปเบิ่งเฮือนปู่เนาะค่ะ แล่นไปแล่นมาเมื่อยเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่ เอ่อนั่นก็ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะถ้าในเด้อเนาะค่ะเนาะจังใดยาวก็กลับไปทุกบ้านเนาะค่ะเนาะจังใดก็กลับไปเยี่ยมบ้านทุกบ้านอยู่แล้วเนาะค่ะแค่มาถิ่มคอมเมนต์ไว้เนาะค่ะเนาะ จะ ไปต่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกเห็ดหวานใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้อง ยังดอกน้อยๆอยู่เพราะว่ามันเพิ่งออกแต่ว่าออกหลายหลายพี่น้อง โอ้ย งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> มันงัดซอยกันค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ ไปต่อจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องดอกหนึ่ง มื้อนี้เอากระตาน้อยมากค่ะพี่น้องเพราะว่าคิดว่าเห็ดบ้านใหญ่ๆก็เลยเอากระตาน้อยมา นี่ค่ะ ไปต่อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องอีกดอกหนึ่ง อยู่ข้างหนทางค่ะพี่น้องนี่ อย่าว่าเก็บเอาดอกหน่อยเด้อค่ะมันเป็นดอกแล้ว แต่มันสิบานนะ ข้างหนทางออกเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง มื้อนี้เอากระตาหน่อยมากค่ะพี่น้อง จังคอยเต็มไว้ ไปต่อจ้า นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่ง ไปต่อจ้า นี่จ้าพี่น้อง ดอกหนึ่ง ไปต่อจ้าพี่น้อง พี่น้อง เห็ดเพิงดอกสีเกาลัดดอกงามงามพี่น้องเบิง อ้วนตุปูเอาค่ะเพราะว่ามันงามเนาะนี่ก็เป็นเห็ด เพิงหวาน ดอกน้อยๆหนึ่งค่ะพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ค่ะ ไปต่อจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องอยู่น้ำกันสองดอก ดอกนี่ เบิ่งขาก่อนเนาะค่ะว่าเพิ่นสิเน่าบ่ขาเนาะ ขาเน่าบ่บูเนาะค่ะ อันขั้นขาบ่เน่าเนาะค่ะพี่น้อง ขามันปนแซบแซบเด้อพี่น้องเด้อ ขาเห็ดปูอันเห็ดอัน เพิงหวานน่ะ ปนแซบแซบเด้อพี่น้องคือเห็ดปวกนี่ขามัน ปน แต่ว่าดอกมันอย่าบ่ปนเด้อพี่น้องเพราะว่าดอก ดอกมันมันมันสิมึนมันสิเมียกเนาะ แต่ว่าขามันปนแซบค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า พี่น้องเบิ่งดอกนี่ค่ะพี่น้องดอกใหญ่ใหญ่ ค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่มากเลยค่ะพี่น้อง ดอกนี่ ปาด ใหญ่คักบ่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ปาดแต่ยาวถ่ายรูปก่อนเด้อค่ะ เบิ่งดอกนี่ค่ะพี่น้อง ดอกนี่ งัดทั้งงัด งัดงัดงัด โอ้ยงัดยากค่ะพี่น้อง อือ ปาด เบิ่งแน่ล่ะพี่น้องแต่ละดอกเออเออ ปาดพี่น้องเบิ่ง ดอกเห็ด ไปต่อจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะงามๆเนาะเห็ดบ่มีเน่าค่ะเห็ดบ่มีขาแมงจักขาเลยเนาะค่ะไปต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งพี่น้อง อันวังหันเนาะค่ะพี่น้องอันผู้เฒ่าสองคนผัวเมียโอ้ยหัก ผู้เฒ่าสองคนผัวเมียเนาะเพิ่นมาหาเก็บเห็ดเนาะค่ะ เย้าพ่อไว้ มองเป็นแป้นดอกมังหันเนาะค่ะ เย้าเลยบอกให้เพิ่นไปเก็บเอา <laughs> หลายดอกอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ บ่รู้ว่าแมงกินบ่ ซุ่มหนึ่งเนาะแต่ว่าซุ่มที่เย้าเห็นนั่นมันมันบ่มีแมงกินเลยเด้อค่ะพี่น้อง บอกเพิ่นว่าเก็บเก็บเอาโลดดอกน้อยแง่เก็บเก็บเอาเบิดโลดแท้ให้บอกกับเพิ่นเก็บเพราะว่าเพิ่นเฒ่าเนาะสองคน ยังกองจอกองจอมาเก็บเห็ดวันนี้แม่พี่น้องเอ้ย แต่มันเขาเจ้าเก่ง ไปต่อจ้า เบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้องเกิดสามดอก สามดอกหนึ่งสองสามดอก อู้ได้หอดลูกมานำ นี่เอาไว้ เอาไว้ ปิดไว้โอ้ย ทั้งพี่ก็มีค่ะพี่น้องโทษเด้อ เอา ถอดกล้องบ่ได้ละบัดนี้กล้องมันใส่ระบบเสียบเอาเนาะค่ะนี่ค่ะดอกหนึ่ง นี่ค่ะดอกหนึ่ง ต้องถอดเนาะค่ะ ไปต่อจ้าพี่น้อง นี่บ่เอาดอกจ้าเพราะว่ามันอยู่ในป่าอยู่แล้วเนาะแต่ว่าจะเอาแนวปกไว้ เนาะค่ะ ไปต่อจ้า ดอกนี้เอาอยู่ค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง สิเอาดอกหนึ่งค่ะพี่น้องสิเอาดอกนี้ แต่นี่ก็ยังน้อยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจังใดได้มันบ่มีดอกใหญ่เนาะค่ะ ออกหลายคักค่ะพี่น้องเฮ็ดนะ ไปต่อจ้า มองเก่าล่ะค่ะพี่น้องบ่ใหญ่ บ่ใหญ่จ้ะพี่น้องแต่ดอกนี่เอาค่ะพี่น้อง ดอกนี่เอาค่ะเพราะว่าเพิ่นใหญ่แล้ว นี่ค่ะมองนี้ก็ เพิ่นใหญ่ๆค่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เอาวางไว้ก่อนเนาะ นี่บ่ใหญ่ค่ะพี่น้องยังอยู่ซ้ำเก่าก็มี นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง ขาวๆนี่ เฮ้ย ก็แต่มันบัง อุ้ยดอกนี่ใหญ่แล้วเอาค่ะพี่น้อง ทั้งพี่ก็มีค่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่หลายค่ะพี่น้อง ใหญ่แล้วดอกนี่ใหญ่แล้ว เอาจ้า ดอกนี้บ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อวางก็แป๊บหนึ่ง ดอกนี้ โอ้ย ดอกนี้ใหญ่บ่บ่ใหญ่ปานใด ถมไว้ถมไว้ ดอกทั้งพี่กับบ่ได้ใหญ่ค่ะพี่น้อง เด้อเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นดอกแล้วเอาก่อน บ่ได้ใหญ่ดอกค่ะแต่ว่าเอาก่อน ทั้งพี่ก็มีค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ บ่ใหญ่นี่ค่ะบ่ใหญ่ นี่ก็บ่ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะมืออื่นมือเฮือ มืออื่นบ่ได้มาค่ะมืออื่น มืออื่นสิไปบ้านย่า มื้อนี้ว่าสิได้ไปบ้านย่าล่ะค่ะเบิ่งก่อน ให้เพิ่นโทรมาก่อน ดอกนี้เอาค่ะพี่น้องนี่ นี่เอาค่ะ เลือกแล้วเด้อค่ะนี่ก็ได้ ดอกนี้ก็สิเอาค่ะ โอ้เพิ่นแตกล่ะ ดอกนี้ก็สิเอาเด้อค่ะพี่น้องนี่ ดอกนี้จงไว้ค่ะ ดอกนี้จงไว้ โอ้ย มีแต่ดอกน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ดอกมันทันใหญ่ๆ พาพี่น้องย่างมาทางพี่ก่อนค่ะ ค่ะว่ามัน มีทางพี่นำ หึ ส่งคือเหยียบแท้ อุ้ยทางพี่ก็มีค่ะพี่น้องพี่พี่ นี่ค่ะพี่น้องนี่นี่ เห็นบ่ค่ะขาวๆนี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง ทางพี่ก็มีค่ะพี่น้องพี่พี่เห็นบ่ค่ะขาวๆ มีหลายดอกอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่ยางหาดอกเดี๋ยวยานมันเหยียบ เดี๋ยวยานเหยียบ ไปทางพี่กันอีหยังแบบแบบทางนี้ อุ้ยไปต่อจ้ะพี่น้อง บ่ยางหาค่ะย่านเหยียบเนาะ เออเอออันของกล้อง นี่ค่ะมองเก่าได้เนี่ยค่ะพี่น้อง มองเก่าเมื่อวานนี่ ยังหลายค่ะ ยังหลายค่ะพี่น้อง ไปจ้าไปต่อจ้าพี่น้อง ไปต่อจ้า จ้ะ งามคักเนาะ เพิ่นเกิดนำหนทางนำป่าหญ้า ไปต่อจ้าพี่น้อง เพิ่นเกิดนำหนทาง เกิดนำหนทางดีเพียงรถบ่เหยียบเนาะหมู่ เมื่อวานมีรถมาตัดอันต้นไม้ตัดง่าไม้บ่แม่นตัดต้นไม้โอ้ย ทางพี่ก็มีค่ะพี่น้องนี่นี่นี่ เด้อเด้อค่ะเด้อ เออเพิ่นเกิดนำกลางทางโอ้ยหักบางแน่ค่ะ คำหาก็ได้เด้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆหนึ่ง นี่ค่ะ จงไว้ก่อน นี่ค่ะดอกหนึ่งทั้งปีก็มีเออบ่เปิดดอกเนาะ <laughs> ไปต่อจ้ะพี่น้อง ค้ำไปมันพอไปเรื่อย ต่อจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกนี้พอดีเอาเลย โอ้ย ขาดเลยพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง ไว้มันเป็นเสื้อ <laughs> ไปต่อจ้าพี่น้อง ป้าจ้าพี่น้องมึงดอกนี้นะล่ะ ดอกนี้ดอกนี้พูดอะ เอ้ยขาแม่เดี๋ยวเด้อ ถมก่อน โอ้ยจะกิ่งไปใส่เนาะอีแม่ข่อยเอ้ย เบิ่งค่ะพี่น้องเต็มจอเลย ไปต่อจ้าพี่น้อง <laughs> ไปต่อเนาะค่ะ นี่จ้าพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกงามๆเนาะ เห็ดกำลังงามค่ะพี่น้อง เห็ดมันกำลังสี ออกแล้วมันก็เลยงาม ไปต่อจ้าพี่น้อง นี่ นี่จ้าพี่น้องดอกหนึ่งค่ะพี่น้องดอกนี่จงไว้ค่ะ จงไว้เนาะจงไว้หลายค่ะพี่น้องแต่ว่าหังบ่ได้ทาย บ่ได้ทายเพราะว่ามันหลายโพดเนาะ มันหลายแล้วบัดที่นี่คลิปมันสิยาว ก็เลยบ่ได้ทายแต่ดอกนี่สิเอาค่ะพี่น้องดอกนี้ใหญ่แล้วเนาะ เอาค่ะพี่น้องดอกนี้เนาะค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า ดอกนี้ ดอกนี้ถือกินเกือบเบิดค่ะพี่น้อง ได้บ่บุนี่ เบิ่งก่อน โอ้ยเสียดายเนาะ เอาไว้เนาะค่ะ เอาไว้มันเป็นเสื้อต่อไปจ้ะ ย่างเลาะเบิ่งอีกค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ดอกนี้จ่งไว้ค่ะพี่น้อง มองมังหันล่ะค่ะ มองอันกินนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่งค่ะ จ่งไว้ จ่งไว้บ่นี่ จ่งไว้รถเนาะ จ่งไว้ นี่ก็จ่งไว้เนาะค่ะ จ่งไว้เนาะ ย่างรอเบิ่งอีกเบิ่งดูค่ะค่ะ มันมีดอกใหญ่ๆบ่มีซ้ำค่ะพี่น้อง มีจ่งไว้แค่สองดอกค่ะล่ะค่ะ ไปต่อจ้า ผู้อยู่อยู่ค่ะพี่น้องนี่ก็ได้ อืมพอได้อยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดอกหนึ่งอันแมน <laughs> บ่แมนซ้ำ ไปต่อจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง เจ้าได้เฮ็ดเต็มกระตาแล้วเจ้าสิพาเมื่อเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ค่ะ พาเมื่อพาออกเมื่อจักรยานจอดอยู่ใกล้ๆนี่ค่ะพี่น้อง เมื่อในอาจสิเขามาใหม่อีกรอบค่ะเบิ่งก่อนเนาะค่ะสถานการณ์ อาจสิเขามาอีกสักรอบค่ะ จะไปต่อเอ่อ เมื่อบ้านจ้ะพี่น้องมันไปต่อเมื่อบ้านเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ